5 เรื่องที่พ่อและแม่ห้ามคิดว่าเดี๋ยวค่อยสอนเพราะเขาเพิ่ง2ขวบ3ขวบเอง ข้อที่1 สอนให้รู้จักการจัดการอารมณ์ตัวเองค่ะ ข้อนี้อย่าคิดว่าเด็กยังเล็กเดี๋ยวโตค่อยสอนนะคะ เด็กจะเริ่มมีอารมณ์ร้องไห้งอแงขุ่นมัว ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าวัยทอง2ขวบ ซึ่งก็คือตั้งแต่ประมาณขวบครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมชาติของเด็กงอแงไปเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสอน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ สิ่งที่พ่อแม่ทำก็คือต้องสะท้อนอารมณ์ณตั้งแต่ day one ที่เขาเริ่มงอแงร้องไห้เลย การที่เราบอกเขาแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจะทำให้เขาเข้าใจว่ามนุษย์เรามีหลากหลายอารมณ์ แต่ว่าแต่ละอารมณ์สามารถควบคุมได้ เขาก็จะโตไปเป็นเด็กที่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะ 2. การฟังและการรอ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยการรอคอยเนี่ยมันเป็นมารยาทหรือเปล่า จริงๆแล้วเด็กควรจะได้อะไรสิ่งที่เขาต้องการผู้ใหญ่อาจจะ offer ให้เด็กในทันทีถ้าเกิดว่าเราทำได้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วการฝึกให้รอคือการฝึกความอดทนตั้งแต่เด็ก ถ้าเด็กสามารถอดทนได้รอได้ยับยั้งชั่งใจได้หรือสมัยเนี้ยเขาจะชอบเรียกกันว่าเด็กมี EF นะคะ จะทำให้เด็กคนนี้สามารถอยู่ในกฎกติกาได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการอดทนรอคอยเนี่ยมันสามารถทำได้โดยธรรมชาติ คือไม่ได้จำเป็นว่าลูกเราเนี่ยจะต้องรอทุกสถานการณ์นะคะ แต่ว่ารอเมื่อจำเป็นต้องรอจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น อยากจะให้แม่ทำอะไรให้สักอย่าง แต่แม่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ แต่แม่กำลังอาบน้ำอยู่ นั่นแหละคือสถานการณ์ที่ลูกต้องรอนะคะ 3 ค่ะ ฝึกให้เขาพูดความต้องการของตัวเองให้ชัดนะคะ คือผู้ใหญ่บางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าเด็กยังสื่อสารไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเราจะรีบเข้าไปช่วยเขาสื่อสาร เด็กอาจจะยังพูดไม่ครบประโยคเลย ผู้ใหญ่รีบเข้าไปบอกแล้วว่า ต้องการแบบนี้ใช่ไหมต้องการแบบนี้ใช่ไหมหนึ่งเลยนะ เด็กจะไม่ได้ฝึกทักษะด้านภาษานะคะ 2 เด็กจะไม่รู้จักการคิดก่อนพูดค่ะ ไม่รู้จักว่าการต้องพูดยังไงเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย ดังนั้นถ้าไม่สอนตรงนี้เขาก็จะโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ไม่สามารถสื่อสารความคิดของตัวเองออกมาได้ค่ะ ต่อมาข้อ 4 การรับผิดชอบเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะมาม่าเป็นคนหนึ่งเลยที่พยายามสอนให้ลูกช่วยเหลือตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่เนี่ยเข้า1ขวบมา เริ่มเดินได้ออกไปข้างนอกกลับเข้ามาก็ต้องล้างมือด้วยตัวเอง ฝึกวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ ฝึกเก็บของให้เป็นระเบียบ การฝึกทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนอกจากจะทำให้เด็กคนหนึ่งได้ EF แล้วค่ะ สิ่งที่เขาจะได้ไปเลย ก็คือเขาจะรู้ว่าแต่ละคนที่โตมาบนโลกใบนี้ต่างมีหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องอยู่ด้วยการพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา และสุดท้ายข้อ 5 เลยนะคะ แม่ต้องตอบสนองความรู้สึกของเขาเมื่อเขาต้องการใครสักคนค่ะ แน่นอนในช่วงวัยเด็กเนี่ยเขาอาจจะเกิดความสับสนทางด้านจิตใจ การร้องไห้การงอแงตามสภาวะอารมณ์ของเขา ซึ่งในทุกๆสถานการณ์ที่มันทำให้เขา